พี่น้องมาแต่เวียงเนาะ
โดย สบายดี
โดย โดย สบายดีเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ โต เครื่องของเต็มเลย
ถุงใหญ่
ได้หยังนี่มาต้อน
บ่ได้หยัง
ได้หยังมาต้อนนะ
เบิ่งกระเป๋า
มาฝากคนมาแต่เวียงก่อนได้
เนาะ ต้อง
กระเป๋า โอ้โห อันนี้
โอ้ย นี่บ่มาต้อนนะ
อันนี้แหละ
โอ้
นี่บ่ มันมาหาเวียง มาแต่เวียงจันทน์นะ
โอ้ย เนาะ
มีแต่ต้อนเด้อ พกยามา
ธรรมดาว่าเขาจี้ใหญ่แต่ว่ามาแต่เวียงเนาะ
เหลือ 5,000 บาท
จั่งได้ไปอยู่เวียง
กะเฮ็ด โดย <laughs> บ่ได้เป็นจั่งใด ก็เฮ็ดงานนั่นแหละเนาะ
เฮ็ดงานหยังเอ่ย
เป็นแม่บ้าน
เป็นแม่บ้าน
โดย
อ๋อ เฮ็ดงาน
เป็นแม่บ้าน
เป็นแม่บ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ มามื้อนี้กะคือทางเอื้อยเพิ่นบ่ได้ตัดสินใจมาเองได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวแสนเองที่ว่าโทรให้เพิ่นมาพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามีเวียกเนาะ มีเวียกกับทางเอื้อยเพิ่นก็เลยโทรให้มาก่อนเนาะ เวียกด่วนพี่น้องเอ้ยเนาะ
กลับไปบ่กลับไปก็ลุ้นเบิ่งเนาะ
ลุ้นว่านำกัน
มีเวียกด่วนกับทางเอื้อยเพิ่นแล้วก็เลยโทรให้เพิ่นมาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่ามาเคลียร์เวียกอยู่ทางเฮือนซานแล้ว แล้วก็จั่งว่ากันใหม่อีกเนาะ เอา พบพ้อกันตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็ 7 โมง 20 นาทีพี่น้องเอ้ยเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน สบายดีเด้อเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวเนาะ หรืออยู่ฝั่งไทยต่างๆ ประเทศ ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่เช้าหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เพราะว่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวแสนกะสิออกไปฮับเอื้อยเวียงพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ไปส่งเพิ่นอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่ทันได้แจ้งบอก FC เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่ามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทางบ่าวแสนนี่สิไปฮับทางเอื้อยเวียง หรือว่าแม่ของน้องเดือนเนาะ ก็ถือว่าห่างหายไปโดนเติบพี่น้องเอ้ย กับครอบครัวของทางเอื้อยเวียงเนาะ กะพักหนึ่งนี่กะทางเอื้อยเพิ่นกะ เพิ่นไปเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่เวียงพี่น้องเอ้ย ไปเป็นแม่บ้านเนาะ ไปเป็นแม่บ้านอยู่เวียงจันทน์พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นกะตอนนี้กะพอดีว่าทางบ่าวแสนเนาะพี่น้องเนาะ มีเวียกพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวแสนนี่มีเวียกกับเอื้อยเวียงพี่น้องเอ้ย กะเลยเนาะ ทางบ่าวแสนนี่เป็นผู้โทรให้ทางเอื้อยเวียงเพิ่นขึ้นมาเนาะ เดินทางกลับบ้านมาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามีเวียกสำคัญที่จะต้องเคลียร์พี่น้องเอ้ยเนาะ กะเลยให้ทางเอื้อยเพิ่นขึ้นมาซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ทางเอื้อยเพิ่นกะมาฮอดมาถึงเซโนแล้วพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวแสนกะเตรียมโตสิออกไปรับเอาทางเอื้อยเวียง แล้วกะไปส่งเพิ่นอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ กะมีเรื่องราวหลายๆอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่จะเว้าให้ทาง FC ได้รับรู้นำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ กับครอบครัวของทางเอื้อยเวียงเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ กะมีแต่ว่าสำหรับคลิปนี้กะมีแต่ติดตามชมเบิ่งเนาะพี่น้องเอ้ย ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นพุ้นแหละ ทางบ่าวแสนจั่งสิบอกเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเรื่องราวอิหยังที่ว่าจำเป็นอิหยังหั้นนะ ทางบ่าวแสนจึงได้โทรบอกให้ทางเอื้อยเวียงเพิ่นกลับบ้านโดยด่วนพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ถ้าติดตามเบิ่งต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่คลิปสำหรับไปรับไปส่งทางเอื้อยเวียงพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่บ้านเฮือนซานพุ้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ จักว่าฝนสิตกทางบ่จักพี่น้องเอ้ย มืดๆ ฟ้ามืดฝนเนาะ โธ่ กะโดนๆจั่งได้ไปเทื่อหนึ่งบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางครอบครัวของเอื้อยเวียง เพราะว่าเฮากะแล้วเนาะ แล้วเวียกแล้วงาน หรือว่าแล้วเฮือนแล้วซานของเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยบ่ค่อยได้ขึ้นไปเนาะพี่น้อง ถ้าว่าเฮามีเวียกมีงานก็จั่งได้ขึ้นไปเนาะ มื้อนี้ก็คือสิได้ขึ้นไปอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งชมนำกันเนาะ ว่าเป็นจั่งใด เฮือนซานเพิ่น ทางน้องเดือนเพิ่นก็ยังอยู่บ้านคือเก่าอยู่บ่ หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย ไปตั้งแต่มื้อนั้นก็บ่ได้ไปเลยเนาะ <laughs> มีแต่ว่าทางบ่าวแสนสิออกไปรับเอาทางเอื้อยเวียง แล้วก็ขึ้นไปส่งเพิ่นพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางบ่าวแสนแหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาบ่าวแสนไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็พอดีว่าทางเอื้อยเวียงเพิ่นมาฮอดแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นขึ้นรถตั้งแต่ตอนแลงมื้อวานนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ฮอดตอนเช้าก็พอดีฮอดพอดี ก็เฮา สมมุติว่าเฮาอยู่เวียงนี่ เฮาขึ้นตอนแลง ฮอดตอนเช้าประมาณ 4-5 โมงนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าเฮาขึ้นประมาณ 6 โมงหรือว่า 7 โมงแลงซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิฮอดอยู่ประมาณ 4-5 โมงเช้าเนาะ เพิ่นอาจก็สิฮอดแต่โดนเติบนั่นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ แต่ว่าก็เฮาทางบ่าวแสนสิออกไปรับเอาเพิ่นพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาส่งเพิ่นอยู่บ้าน ກະມີວຽກຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັ່ງໄດ້ໂທໃຫ້ເພິ່ນມາ. ຖ້າວ່າບໍ່ມີວຽກ ທາງບ່າວແສນກະໃຫ້ທາງເອື້ອຍເພິ່ນເຮັດງານປົກກະຕິຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະບໍ່ໄດ້ໂທບອກເພິ່ນ. ໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕອນນີ້ກະອອກມາຮອດເຊໂນ ສາມຫຼ່ຽມເຊໂນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງເອື້ອຍເພິ່ນບອກວ່າຢູ່ອັນຄິວລົດນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕອນນີ້ກະມານຳກັນຢູ່ສີ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂທ້ ເມົາລົດຢູ່ບໍ່ທາງຫຼັງ? <laughs> ເມົາລົດຢູ່ບໍ່?
ສະບາຍດີເດີ.
ທາງໃດເດ້ ມາທາງນີ້ແຫຼະ. ໂອ້ຍ ມັນຄືຫຼາຍໃຈແທ້ບາດນີ້ <laughs> ມັນຄືຫຼາຍໃຈ <laughs> ຫຼາຍທາງໂພດ. <laughs> ໂຍເນາະ ຈັກຢູ່ທາງໃດ. ໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສາມຫຼ່ຽມເຊໂນ ປ້ຳ ປຕທ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໃຜມາແຕ່ທາງອື່ນທາງໄກ ອ້າວ ມັນຍັງພໍ່ໃຫຍ່ນີ້ກໍໄດ້ ຍ້ອນສອນນະບາດນີ້. <laughs> ໄປທາງອື່ນທາງໄກແວະເຂົ້າມາໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງມີປ້ຳ ປຕທ ມີເຊເວັ່ນ ມີອາເມຊອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຈຸດພັກລົດ.
ໃສລາວຢູ່ໃສລະ?
ໃສເດ້ບາດນີ້ ຈະວ່າມີຜູ້ບ່າວມານຳມາຈັກເນາະ.
ຈັ່ງວ່າ
ແມ່ນບໍ່?
ຮະ?
ບໍ່ແມ່ນເນາະ.
ຮະ?
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ.
ທາງໃດເດ້?
ເຄື່ອງລາວ ເຄື່ອງໄວ້ຈ້ະ.
ຢ້ານຄິວຕົວນັ້ນພຸ້ນບໍ່?
ບໍ່ ຮະ? ນີ້ເດ້.
ໃສ່ເສື້ອສີແດງ.
ເອີ ແມ່ນແລ້ວ ນີ້ບໍ່?
ແມ່ນບໍ່? ພຸ້ນ ພຸ້ນ.
ໃຊ່
ບໍ່ແມ່ນ.
ພຸ້ນ ລາວນັ່ງຢູ່ພຸ້ນນະ. ອັນນີ້ເດ້ ລາວຍ່າງມາ.
ອໍ ພຸ້ນບໍ່?
ນັ້ນນະ.
ອໍ ແມ່ນຢູ່. ໄປ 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 ເຂົ້າລົດຜິດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ລາວຈື່ບໍ່?
ເຄື່ອງນະ
ຄືຊິແມ່ນແຫຼະ.
ຈື່ແລ້ວ ລາວເຫັນໃນຄລິບຢູ່ເນາະ.
ຍິ້ມເປີຍໆຢູ່ນະ.
ຂໍຈອດກ່ອນແປັບໜຶ່ງເດີ.
ຍິ້ມຫຍັງເດ້ ໃຫ້ກູມີຂ່າວດີເນາະ.
ກາຍມາເລີຍບໍ່? ກາຍມາເລີຍບໍ່?
ກາຍມາເລີຍ ກາຍມາເລີຍ.
ເອີ ບໍ່ແລ້ວ.
ເຮັດໃຫ້ລາວຕົກໃຈເດ້.
ຫຍອກລາວຕິ.
ອໍ ຜູ້ສາວວຽງນີ້ງາມເນາະ ເຈົ້າ ຜູ້ສາວມາແຕ່ວຽງນີ້ ເຈົ້າ ວ່າຊິໄດ້.
ໜ້າເຂົານັ້ນຢູ່ຕິ.
ໄປ ຂໍຄຳລົງ
ໄປ ໄປ.
ແປັບໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ. ຄືຜູ້ງາມແທ້ບັດນີ້. <laughs> ເອີ ພີ່ນ້ອງມາແຕ່ວຽງເນາະ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີເທື່ອໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂຕ ເຄື່ອງຂອງເຕັມເລີຍ.
ໂຕໃຫຍ່
ໄດ້ຫຍັງນີ້ມາຕ້ອນ?
ເອີ ໄດ້ຫຍັງ?
ໄດ້ຫຍັງມາຕ້ອນນະ?
ເບິ່ງກະເປົາ
ມາຝາກຄົນມາແຕ່ວຽງກ່ອນໄດ້
ເນາະ ຕ້ອງ
ເບິ່ງກະເປົາ ໂອ້ໂຫ ອັນນີ້
ໂອ້ຍ ນີ້ບໍ່ມາຕ້ອນນະ?
ອັນນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້
ນີ້ບໍ່ ມາຫາວຽງ ມາແຕ່ວຽງຈັນນະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ຍເນາະ
ມີແຕ່ຕ້ອນເດີ ຢາມາ
ທຳມະດາວ່າເຂົາຈີ່ໃຫຍ່ແຕ່ວ່າມາແຕ່ວຽງເນາະ.
5,000 ບາດ.
เหลือ 5,000 บาท
เอ อพี่น้องเอ้ย
โดยมาแต่เช้า
มาฮอดจักโมงนี่แหละ
6 โมง
ไม่อยู่บ่ไม่
อืม
มาฮอดแต่ 6 โมงพู้น
มา โดย
เออเนาะถือว่าไวเด้เนาะ เดี๋ยวนั่งอบรมกันก่อนให้มานั่งอยู่ดีเนาะ
โดย
ไป
นอนอยู่ใส่ก็ได้
พี่น้องเอ้ย
ขายกระเป๋าเนี่ยให้คนคือมาแต่เมืองเด้แต่เองบ่มีหยัง
มีไง
กระเป๋ามันใหญ่
ภาพ ได้อยู่ว่าแจ้งอยู่ว่าภาพ
มาดี
เลยสบายดี ไปทางไหนเนาะ
ว่าสิถามเลยยังเคยเห็นเราในคลิปกันแล้ว
เคยเห็นบ่
อ๋อ FC บ่
ไปแล้วเข้าไปเบิ่งใกล้ๆด้วย
โด
โดยโดย
ยถามมาจากไหนหน่อย
โดยโดย
สบายดีก็ไปเยี่ยม
ฮะ
มาหลายมื้อแล้วบ่ได้เยี่ยม
อ๋อมา
เห็นเราในคลิปเลยจะคือว่าสิถามเราอยู่เลย ประกล้าศถามเรามาไหน
อ๋อ ไม่เคย
ผู้นี้บ่
เอาผู้นี้บ่
แม่น้องเดือนบ่แม่
แม่นแม่น
อ๋อแม่น้องเดือน
เจ้าไปถ่ายเรื่อย
โดย
โอ้
ๆอยู่ตลาดข้างนอก
ขอบใจเด้อ
FC
FC
เพิ่นมานั่งอยู่นี่เพิ่นเห็นอยู่แต่ว่าบ่กล้าถาม
บ่กล้าถาม
โอ
บอกยังคืออยู่ว่าจะติดตามเราอยู่
้
วันนี้แม่นได้
อ้ายจะไป
โดย
บัดนี้ติ
ไสก่อนนี่
โดยชื่ออะไรวันนี้เนาะ
นางอิน
นั่งเด่นอยู่นี่แม่นบ่
อ๋อ
ตักอยู่แค่นี้
อ๋อโดย
เราเคยเห็น
เดี๋ยวขออนุญาตถามเพิ่นก่อน
เราเห็นเราอย่างคือ
โดย
มาเด้อ
พี่น้องเนาะมาฮอดแต่6 โมงพู้นเนาะ
โดยมาแต่ 6 โมง
โดยพี่น้องเป็นจั่งใดไปอยู่เวียง
กะเฮ็ดโดย <laughs> บ่ได้เป็นจั่งใดก็เฮ็ดงานนั่นแหละเนาะ
เฮ็ดงานหยังเอ่ย
สู้ไปเรื่อยๆ เป็นแม่บ้าน
เป็นแม่บ้าน
โดย
อ๋อเฮ็ดงาน
เป็นแม่บ้าน
เป็นแม่บ้านพี่น้องเนาะ
โดย
ทางน้องเดือนเพิ่นเด้จ้ะ
น้องเดือนก็อยู่บ้านอยู่เรือน อยู่กับน้อง
อยู่บ้านเพิ่นบ่น้องเดือนนี่
แม่น อยู่บ้าน
อยู่บ้านเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
คิดฮอดลูกแล้วก็เมือ บ่มีเงินก็เมือ
<laughs> เท่าไรก่อนครับอันจ้างค่ารถมาน่ะ
บ่ได้ค่ารถ เอาเออมีเงินอยู่400,000เนาะจ้างรถก็250,000ออกแต่อันบ่อนเอื้อยอยู่นั่นก็วัดสะพานทองเด้เพื่อสิฮอดขี่รถก็150,000เลยเด้ขี่อันนั้นขี่แท็กซี่หั้นนะ
อ๋อ อ๋อขี่แท็กซี่มาบ่
แต่ โดย
มาฮอดคิมาคิวบ่
แม่นมาคิวแล้วบัดนี้ก็ขึ้นจากคิวก็มาพี่
อื มโดยเพิ่นบ่ได้ให้บ่
โดยว่า บ่ได้หา
อ้าวอ้าวอยู่ปุ๊บปั๊บมาบัดเดียวบัดแม่
เออเพิ่นก็อยากให้มาแหล้วเพิ่นว่าเมือแล้วเมือหาลูกหาเต้าแล้วมาอีกเด้อเพราะว่า
อ่า อ่า
แม่นผู้ใดก็อยู่นำบ่ได้เพิ่นว่านะมันมีคนหลายอยู่เรือนเพิ่นน่ะนะ
อืม แบบว่าเพิ่นก็เคยว่าจนชินแล้วว่าแล้วว่าอะไรกันเนาะ
แม่นเป็นชิ้น
มีผู้เขาออกตลอดเนาะ
แม่น
เออ
เพิ่นเอาคนนั้นเข้าออกตลอดบ่ว่าบ่อยู่ส่ำเอื้อยนี่เอื้อยก็อยู่โดนเติบแล้วได้2-3
เออ
เดือนแล้วเด้
โอ้ได้สิมาแล้วมาเยี่ยมลูกแล้วสิกลับไปอีกอยู่บ่นี่
บ่แล้ว <laughs> คิดฮอดลูกแล้วก็บ่กลับแล้ว
<laughs> จักเดือนน่ะไปเอ้ย
อยู่โรยพังเบิ่ง
จัก
<laughs> ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะน้อง
ไปได้จักเดือน
แม่น ວັນ ເດືອນ 6 ວັນທີ 26.
ອໍ
ເດືອນ 6 ກໍຄືແມ່ນເດືອນ 5 ແຫຼະ ເອື້ອຍໄປນະ ເດືອນ 5 ລາວ ເດືອນ 5 ສາກົນເນາະ. ໄດ້ 3 ເດືອນບໍ່ ບໍ່ຮອດເນາະ ໄດ້ 2 ເດືອນປາຍ.
ປະມານ 2 ເດືອນເນາະ.
ສອງ ເດືອນ 5 ບໍ່?
ໂດຍ ເດືອນ 5 ວັນທີ 26 ເດ້.
ໂອ້ 5
ໂດຍ
5 6 7 8 ປະມານ 2 ເດືອນປາຍ.
2 ເດືອນປາຍ ເດືອນນີ້ແຫຼະຍັງບໍ່ຮອດເດືອນເດ້. ຊິຮອດແຫຼະ ແຕ່ເມື່ອກ່ອນຫັ້ນນະ ແຕ່ເງິນນັ້ນເອົາໄປກ່ອນແລ້ວ ເງິນນັ້ນ.
ເງິນນີ້ເບີກກ່ອນແລ້ວ.
ແມ່ນ. ອັນນີ້ເພິ່ນເອົາໃຫ້ຊື່ ເພາະວ່າເອື້ອຍເອົາແລ້ວເດ້ ເພິ່ນໃຫ້ຄ່າລົດຊື່ໆ ເອື້ອຍບອກເພິ່ນວ່າຊິເມືອນະ. ເອື້ອຍບອກເພິ່ນວ່າ ອັນເອື້ອຍຂໍເມືອກ່ອນເດີ ເພາະວ່າເອື້ອຍເປັນ ເພິ່ນຫັ້ນຊິງາມກວ່າເອື້ອຍ ແລະເປັນເດັກນ້ອຍ ແຕ່ເພິ່ນອາຍຸຫຼາຍກວ່າເອື້ອຍ 50 ປາຍ. ໂດຍ.
ອັນເງິນເດືອນນະ?
ເງິນເດືອນນະ ລ້ານຫ້າ.
ລ້ານຫ້າ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເດືອນລະລ້ານຫ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ. ແຕ່ວ່າກິນຢູ່ນຳເພິ່ນເບິດເລີຍ.
ແມ່ນ. ແຕ່ຂອງສ່ວນໂຕເຮົາຊື້ເອງເນາະ.
ຊື້ເອງເນາະ.
ໂດຍ.
ຖືວ່າຕັ້ງແຕ່ອັນເຮັດເຮືອນເຮັດຊານໃຫ້ເພິ່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ກະຂຶ້ນໄປອັບເດດເທື່ອໜຶ່ງ. ໂດຍ. ຂຶ້ນໄປອັບເດດເຮືອນເທື່ອໜຶ່ງ. ໂດຍ. ແລ້ວກະ
ເຫັນຢູ່ ເຫັນລົດນ້ອງອ້ວຍໄປພຸ້ນ ແຕ່ບໍ່ຈື່ເນາະ ກໍຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນເດ້ເອື້ອຍອະ. ແຕ່ນ້ອງໄດ້ລົດໃຫຍ່ຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນເດ້. ບໍ່ເຫັນ ລຸ້ນນີ້ກໍຫຼໍ່ກວ່າເກົ່າອີກ.
ໂອ້ຍ ເອົາອີກແລ້ວສະບາຍດີ.
ໄປແລ້ວ ນ້ອງມີນາກໍບໍ່ຈິດ ວັນນີ້ນ້ອງສາຍນະ ຊິໄດ້ເດີ ສູ້ໆ ໂດຍ ຈັກໜ້ອຍນ້ອງກໍໄດ້ ບໍ່ແສນໄດ້ແລ້ວເດ້.
ໄດ້ກໍຄືວ່າແຫຼະ ຍັງເປັນໜີ້ເປັນສິນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ເປັນໜີ້ກັນໄດ້ບໍ່ແສນກໍ
<laughs> ສູ້ຕໍ່ໄປເນາະ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄືວ່າທາງເອື້ອຍເດ້ ຄືວ່າຍັງໜີ້ຄ່າໄຟໄດ້ເປັນຈັ່ງໃດ?
ຍັງບໍ່ແລ້ວແຫຼະເນາະ.
ຍັງຫຼາຍປານໃດເອື້ອຍ?
ຍັງ 5 ລ້ານປາຍ.
ອໍ ເອົາກິນບໍ່ໄດ້ຖົ່ວດິນນີ້ ຖົງເທົ່າໃດເນາະຫະ?
<laughs>
ຮະ? ເອົາມາຕ້ອນລູກ.
ໂອ້ຍ ພໍແລ້ວ ເອົາຖົງໜຶ່ງກໍພໍ.
ບໍ່ ເອົາໄວ້ຖົງໜຶ່ງ.
ບໍ່ ບໍ່
ຖົງເທົ່າໃດຫະ?
ມັນຊິບໍ່ໄດ້ກິນໜັກຫຼາຍແລ້ວ.
ນ້ອງເດືອນເພິ່ນຢູ່ເຮືອນຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້?
ໂດຍ ຢູ່.
ເອົາຈັກຖົງບໍ່ແສນ?
ເອົາຖົງໜຶ່ງກໍພໍລະ ເອົາສອງຖົງຊັ້ນນະ ເອົາຊ່ອຍລາວ.
ເບິ່ງກ່ອນເດີ ຫາຊອກເງິນກ່ອນບາດນີ້ ມີເງິນຊ່ຳຈັກ.
ບໍ່ໄດ້ມີເງິນເດ້.
ເອົາສອງຖົງກໍໄດ້.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
เอา
อ่ะ
ได้ป่ะ
เอ้า บ่จิตจ่ายบ่
เอาเดี๋ยวข่อยจ่ายก็ได้
เออๆจ่ายๆก็ได้ <laughs> กินข้าวกินน้ำแล้วบ่เอื้อย
อ่า
ยังบ่
ยังแหละยา
ยังอยู่ เออ
มันกินอยู่บ้านก็ได้
เออเดี๋ยวแวะกินข้าวก่อนก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่
เอาก่อนบ่
กินอยู่บ้านก็ได้
<laughs> กินข้าวก่อนจังเมือ
กินอยู่บ้านก็ได้เนาะ
เออ
เมื่อเลยก็ได้
อืม
บ่แล้วเอาอยากกินข้าวอยู่
ไปอยู่เวียงก็คือคนทางเวียงเนาะบัดนี้เนาะ
งามบ่
<laughs> งามกว่าเก่า <laughs>
เอ้ยขอบใจเด้อว่างามอยากรู้สึกอยากอันนั้นแหละนะ
เออ <laughs> เออ
แบบว่ารู้สึกแบบเมื่อยๆนะเฮาเฮ็ดเวียกเด้
เมื่อยๆเป็นจั่งใด
เอาพยาธิเนาะจิตเนาะ
ยังต่อยาคือเก่าอยู่บ่ซุมื้อนี้ก็
อุ้ยพกอยู่ในถุงนี่นะโอ้ย
โอ้ย <laughs> เออๆ
พกอยู่ในถุงนี่นะ
เออ
บ่จิต
พกยาตลอดเลยบ่
อู้พกยาบ่มีกระเป๋าเงินเด้อ
อืมถุงใหญ่ไปที่แต่เก่ามีเงินเด้อแต่เก่า
โอ้สิตัวเก่ามีเงินนะนี่บ่มี
<laughs> เออพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นเอาให้เด้ยาบ่จิต
ยายังนะ
อื
นั่นยาขอเด้บ่
ม
ยาแบบคือ
จิตซื้อให้นะโดยแม่น
น้องซื้อนั่นบ่
ยาคอกินเลือดนั่นแหละกินตลอดในมื้อเช้านี่ก็กินแล้วเด้ใน2
อืมกินตลอดบ่
แบบเก่าอยู่เนาะ
เม็ดโดย คันบ่กินนี่เอื้อยก็
เออ เมื่อย
เมื่อย แล้วก็หันใจหอบ
อืมเนาะกี้นี่ถามเรื่องค่าไฟฟ้ากี้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่า อ่า ผ่อน ผ่อนบ่ผ่อนน่ะบ่เนาะ
แม่นผ่อน
ฮอด ยังเหลือเท่าใดก่อเอื้อย
ยังเหลือ5 ล้านปลายเนาะ5 ล้าน5 แสนโดย
ยังเหลืออยู่ 5 ล้านปลาย
แต่บิดหันแต่เอื้อยบ่ได้ไปเฮ็ดงานหัน7 ล้านและเอื้อยผ่อนไปแล้ว
แต่ก่อนน่ะมัน9 ล้านเนาะ
โดยแต่ก่อนหัน9 ล้าน 5 แสน
เออ
และเอื้อยก็ผ่อนไปเรื่อยๆ
ถือว่า
โดย
โอ้ไวอยู่เดะนี่เอื้อย
โดย
อา
เอื้อยก็สู้นั่นแหละเอื้อยยังดิ้นรนอยู่บ่ได้เนาะ
ป๊าพี่น้องเนาะแต่ก่อนน่ะ9 ล้านปลายแล้วก็ผ่อนยังเหลืออยู่5
โดย
ล้านปลายเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย โดย
โอ้ โดยแต่ว่ายังบ่ทันได้เบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืมเอาสู้ไปเอื้อยเนาะ
โดย
จักหน่อยก็ มาอยู่บ้านเราขายลูกชิ้นคือเก่าหั้นแหล้ว
โดย
สิ้นเนาะ
โอ้
<laughs>
เงิน5,000 กีบนี่สิขายลูกชิ้นได้
เออ <laughs>
มีเงินทุนอยู่บ่เอ้ยเงินทุนขายลูกชิ้นคือเก่าน่ะ
เออ
บ่มี แบบว่าเตือนเอื้อยขายนะก็แบบว่าเฮาเอาของเพิ่นไปขายนะเฮาก็แบบหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะ
อืม
แบบเฮาได้กำไรแล้วเฮาก็
คือ
คือแบบว่าใช้อะไรชีวิตประจำวันนะเนาะ
ใช้ครอบครัวเราเนาะ
ข้าวน้ำเอื้อยก็ซื้อ
เทื่อมันก็บ่ทันเนาะ
คันเอื้อยบ่เมือเวียงเอื้อยก็ไปดำนาแล้วปีนี้หั้นนะ
อื
เอื้อยไปแล้วอันนี้เอื้อย
ม
ก็ว่าอยู่ว่ารถ
ไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงซื่อ
ให้ดอกกองอยู่ให้เวียงเพิ่นมาดำนาช่วยเนาะปีนี้
<laughs>
เกี่ยวข้าวเด้อวันนี้เด้อเกี่ยวข้าวเด้อถ้าน้องให้บ่มีคนเนี่ย
<laughs> บ่แล้วโดย โอ้ย เออเกี่ยวกับบ่เข้าแล้วสิตัดเอาโลดข้อยเห็นอยู่ในคลิปเราหั่น
อา ทางอันน้องเดือนเพิ่นก็นอนอยู่เรือนนั่นน่ะว่าเอื้อย
แม่นอยู่เรือนโดยอยู่เรือนกับน้อง
เออ ขึ้นไปช่วงนั้นก็ฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น เพิ่นอยู่เรือนแม่ตู้
อา ໄດ້ມາບ້ານແລ້ວກໍຢູ່ນຳລູກກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ ຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
<laughs> ແຕ່ວ່າຢາກຢູ່ ຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າມັນ
ແມ່ນ
ມີແນວເຮັດໃຫ້ບໍ່ໃຫ້ຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ ມີແນວເຮັດໃຫ້ຢູ່.
ເຮືອນແລ້ວບັດໄປປະອັນນີ້ເນາະ ວ່າບໍ່ເຮັດໃຫ້ກໍແລ້ວແລ້ວ.
ງາມແທ້ຕິ.
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ຢູ່ເຮືອນງາມ.
ເຮືອນຈົນວ່າຂີ້ຮ້າຍໝົດແລ້ວກໍບໍ່ຈັກແລ້ວ ເຈົ້າຂອງບໍ່ຢູ່.
ນ້ອງເດືອນເດ້ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ນັ້ນບໍ່?
ຢູ່.
ມັນມີຕົ້ນໄມ້ ມັນມີຕົ້ນໄມ້ເກີດຂຶ້ນຢູ່ໃນຮິມນັ້ນ ບໍ່ແສນໄປມື້ນັ້ນ.
ເມື່ອນີ້ເອື້ອຍກໍຊິອະນາໄມ
ເອົາອອກເນາະ ເອົາອອກອະນາໄມພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ເຮືອນຊານ
ລູກກໍຄືແບບບໍ່ສ່ຳແມ່ນະນ້ອງເອີຍ. ບອກເພິ່ນຢູ່.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໄປເຮັດວຽກຫຍັງບໍ່ຊະ?
ໄປແບບວ່າໄປຫາຮັບຈ້າງແຖວນັ້ນຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນກໍປະນ້ອງບໍ່ໄດ້ເດ້ ແມ່ນ້ອງຢູ່ນຳແມ່ຕູ້ ແລ້ວລາວກໍໄປຫາເສຍຍາມັນອີ່ຫຍັງ ພໍໄດ້ຊື້ບັດໂທລະສັບ ຊື້ແນວກິນນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າໃສກໍຍັງບໍ່ໄດ້ປິດຮອດລົດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ຄືເລື່ອງທາງອັນເອື້ອຍວຽງເພິ່ນມາມື້ນີ້ກະ ຄືທາງເອື້ອຍເພິ່ນບໍ່ໄດ້ອັນຕັດສິນໃຈມາເອງໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງບ່າວແສນເອງທີ່ວ່າໂທໃຫ້ເພິ່ນມາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່າມີວຽກເນາະ ມີວຽກກັບທາງເອື້ອຍເພິ່ນ ກໍເລີຍໂທໃຫ້ມາກ່ອນເນາະ. ວຽກດ່ວນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ກັບໄປບໍ່ກັບໄປກໍລຸ້ນເບິ່ງເນາະ.
ໂດຍ ລຸ້ນເບິ່ງນຳກັນ.
ມີວຽກດ່ວນກັບທາງເອື້ອຍເພິ່ນ ແລ້ວກໍເລີຍໂທໃຫ້ເພິ່ນມາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຖ້າວ່າມາເຄຍວຽກຢູ່ທາງເຮືອນຊານແລ້ວ ແລ້ວກະຈັ່ງວ່າກັນໃໝ່ອີກເນາະ.
ໂດຍ.
ຈັກຊິແມ່ນຫຍັງແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ລໍລຸ້ນເບິ່ງນຳກັນ. ທາງບ່າວແສນກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ບອກເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ທາງເອື້ອຍເພິ່ນກໍຈັກວຽກຫຍັງບໍ່
ຍັງເຕັ້ນ ວັງເວຢູ່ ຕອນນີ້ກໍໄດ້ ຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າແມ່ນຫຍັງ.
ມາກ່ອນເລີຍ ບໍ່ໄດ້ຮູ້ ແຕ່ວ່າ
ບໍ່ ບໍ່ຮູ້
ບໍ່ແສນ
ບາງງານແນ່ເນາະ.
ບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນຫຍັງຫັ້ນນະ ຍັງວັງເວຢູ່ໃນໃຈຢູ່.
ຍັງບໍ່ທັນຮູ້ຫຍັງເລີຍທາງເອື້ອຍເພິ່ນກະ ແມ່ນ ແຕ່ວ່າກະທາງບ່າວແສນກະໃຫ້ເພິ່ນມາກ່ອນ ເພາະວ່າມີວຽກຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພຸ້ນແຫຼະ ເມື່ອຮູ້ ຊິເມືອແຈ້ງທາງ FC ຢູ່ເຮືອນພຸ້ນແຫຼະ.
ພານ້ອງນີ້ນະ ຢາກກິນໜໍ່ໄມ້ໄລ່ເພິ່ນວ່າ.
ມີຢູ່ບໍ່ທາງບ້ານ?
ໂອ້ຍ ພາບ່າວແສນໄປປີກາຍເນາະ ຫອບຢູ່.
ເຂົ້າປ່າເຂົ້າດົງ ຂ້ອຍຢ້ານແຕ່ຫຼົງເດ້ ຂ້ອຍໄປ
ເຂົ້າປ່າເຂົ້າດົງ.
ປີນີ້ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຫາປານໃດປີນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ທາງນ້ອງເດືອນເພິ່ນໄດ້ໝຸ່ນປ່າເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ມີແຕ່ຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະຊະພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງເຮົາກະ
ໂດຍ
ໄດ້ນັດໃຫ້ທາງເອື້ອຍວຽງເພິ່ນມາເນາະ ເຄຍວຽກເຄຍງານແລ້ວກໍຈັ່ງວ່າກັນໃໝ່ບັດນີ້ ເພາະວ່າຕອນນີ້ກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ບອກວ່າວຽກຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ດຽວເມືອຮອດເຮືອນກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ <laughs> ຢາກຮູ້ເດ້ເນາະ.
ທາງເອື້ອຍເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຮູ້ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ກໍມີວຽກສຳຄັນແດ່ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັ່ງໃຫ້ມາ. ໂດຍ ແຕ່ວ່າມັນກໍ
ໂດຍ
ເພິ່ນກໍເຮັດ
ໂດຍ.
ເພາະວ່າກະເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ກັນແຕ່ດົນແລ້ວ ຕັ້ງແຕ່ເຮືອນຊານແລ້ວກະ ເພາະວ່າທາງເອື້ອຍເພິ່ນກະເຮັດວຽກເຮັດງານໄປນະ.
ໂດຍ.
ເຮືອນຊານແລ້ວກໍຈິງຢູ່ ແຕ່ວ່າເງິນຄຳເຮົາບໍ່ມີໃຊ້ກໍຕ້ອງດີ້ນລົນໄປຄືເກົ່າເນາະເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຕ້ອງໄດ້ເຮັດວຽກເຮັດງານສູ້ຕໍ່ໄປຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບັດນີ້ກໍມາຢູ່ບ້ານກໍເອົາຢູ່ຈັກພັກໜຶ່ງກ່ອນບັດນີ້.
ໂດຍ.
<laughs> ລ້ຽງລູກລ້ຽງເຕົ້າກ່ອນ. ເຂົ້າໂຮງຮຽນເບິດແລ້ວບໍ່ລູກນະ? ເຂົ້າໂຮງຮຽນເບິດແລ້ວບໍ່?
ລູກຫັ້ນບໍ່? ທັນເຂົ້າໄດ້ ທັນໄດ້ເປີດເດ້ ວັນທີ 1 ເດືອນ 9 ເນາະ. ວັນທີ 1 ວັນທີ 2 ພຸ້ນລະ.
ວັນທີ 1 ເດືອນ 9 ເນາະ.
ໂດຍ. ທັນໄດ້ເປີດ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຂົ້າແລ້ວ ເຂົ້າເບິດຫັ້ນແຫຼະ ເຕໂຊເຕຊິນ ເຕຊິນກໍຄຽດ ໂທໄປກໍບໍ່ລົມແມ່.
ຄຽດຫຍັງ?
ຄຽດແບບວ່າລາວເປັນເວົ້າແລ້ວລາວຄຽດວ່າແມ່ຫັ້ນບໍ່ແພງລູກຫັ້ນນະ ແບບວ່າໄປລ້ຽງຄົນອື່ນ ລາວເວົ້າຫັ້ນນະ. ລູກຕົວເອງບັດປະ ບໍ່ຢາກລົມນຳແມ່ ແລ້ວກະຜູ້ໃດຖາມວ່າແມ່ເຈົ້າໄປໃສ ລາວປະຂ້ອຍແລ້ວ ລາວໄປລ້ຽງຄົນອື່ນ ລ້ຽງລູກຄົນອື່ນ ເພາະວ່າເອື້ອຍເຮັດວຽກກໍລ້ຽງລູກເພິ່ນນຳເດ້. ໂດຍ. ແມ່ນ.
ນ້ອຍໃຈເນາະ.
ໂດຍ ແລ້ວກໍນ້ອຍໃຈວ່າແມ່ປະ ແລ້ວກໍໃຫ້ນ້ອງເດືອນສອນສູ່ຟັງ ບໍ່ແມ່ນແມ່ປະ ແມ່ໄປຫາເງິນ ແມ່ບໍ່ໄດ້ເຄີຍປະລູກ. ເວົ້າແລ້ວກໍໂທໄປກໍນ້ຳຕາໄຫຼ <laughs> ຄິດຮອດລູກ.
ນັ້ນເນາະ ເວົ້າວ່າກໍໃຊ່ອີກແລ້ວ ໂອ້ຍ <laughs> ໂອ້ຍ
ຄິດຮອດໄດ້ ບໍ່ຢາກໄປເດ້ເນາະ ແຕ່ແບບວ່າມັນຈຳເປັນຫັ້ນນະ. ໂດຍ.
ເອົາ ມີແຕ່ຄັນຄືວ່າເບິດໜີ້ເບິດສິນແລ້ວນີ້ນະ ຖ້າວ່າບໍ່ຈຳເປັນຫຍັງກະເອື້ອຍກໍບໍ່ຕ້ອງອັນມີບັດນີ້ເລີຍເດີ ໂດຍ ເພາະວ່າບໍ່ຈຳເປັນເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮົາກໍຫາຢູ່ທຳງານທຳການໄປນຳບ້ານນຳເມືອງເຮົານີ້ແຫຼະ ພໍໄດ້ໃຊ້ຈ່າຍ
ໂດຍ
ຄອບຄົວເຮົາເອງຊີ້ນະ. ແມ່ນ. ຖ້າວ່າ
ພໍໄດ້
ຄືຄັນເຮົາບໍ່ມີໜີ້ເນາະ ຄັນເຮົາບໍ່ມີໜີ້ ໂດຍ ເຮົາຫາເງິນໄປກໍພໍໄດ້ໃຊ້ຈ່າຍ ມັນກໍທ່ວງທັນແມ່ນບໍ່ລະເນາະ. ໂດຍ. ອັນນີ້ຈັກອະໄລຊິຈ່າຍຄ່ານັ້ນຄ່ານີ້ເນຍ ມັນບໍ່ທັນເດ້ເນາະ.
ໂດຍ. ບໍ່ທັນແຫຼະເນາະ ຄ່າຢາອີກ ເຂົ້ານ້ຳເຮົາກໍຊື້ໄປເລື້ອຍໆຫັ້ນນະເນາະ ແບບນັ້ນຫັ້ນແຫຼະ.
ກໍຍັງດີແຫຼະທີ່ວ່າທາງເອື້ອຍເພິ່ນກໍດີ້ນລົນໄປເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ນິ່ງ ຄືວ່າລໍແຕ່ຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອຊີ້ນະ ເພິ່ນກໍຫານຳເພິ່ນນຳຢູ່ເນາະ. ໄປຊະ ມີແຕ່ພາກັນໄປກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ເອົາເຄື່ອງຂຶ້ນລົດ ແລ້ວກະ
ໂດຍ.
ເຮົາຈັ່ງເມືອໂອ້ລົມກັນຢູ່
ໂດຍ.
ຢູ່ບ້ານພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ. ໂດຍ.
ກິນເຂົ້າເລີຍ.
ໄດ້ເຊື່ອງກະເປົາໄວ້ແລ້ວບັດນີ້.
ຕົວ ເຂົ້າຈີ່ໃຫຍ່ ເຂົ້າຈີ່ໃຫຍ່ກໍບໍ່ມີເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ວ່າຊິຕ້ອນນຳຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫ້ອງຢູ່.
ນ້ອງເອື້ອຍຍົກເອງກໍໄດ້ ເອື້ອຍຍົກເອງກໍໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ເອື້ອຍຍົກເອງກໍໄດ້.
ເອົາມາເບິດເລີຍບໍ່ເຄື່ອງນີ້? ເອົາມາເບິດເລີຍບໍ່ເຄື່ອງນີ້?
ເອົາມາເບິດເລີຍ. ໂດຍ ໄດ້ຢູ່.
ຫອບເຄື່ອງຫອບຂອງມາແລ້ວອີກແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs> ຈັກເບ້ຍຫຍັງໂດຍ ບາງເທື່ອວ່າຈະໃຫ້ມາ ຕົວະມາຢູ່ເຮືອນເດ້.
ຕົວະກໍຢູ່ ຊິເປັນຫຍັງ. ຕົວະກໍຢູ່ໄດ້ເນາະ ເຮືອນຕົວເອງ.
ໄດ້ກິນແກງໜໍ່ໄມ້ໄດ້ເດ້ຊັ້ນ.
ໄດ້ບໍ່? ໜັກບໍ່? ໄປໃສ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຊ້ກ້ອງເຮົາຢູ່ທາງໃດ?
ໂດຍ.
ທາງນີ້ບໍ່? ມາຖ່າຍຮູບກ່ອນເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້ຍ ເຊື່ອງກະເປົາກໍບໍ່ມີເງິນອີ່ຫຍັງ ພາຍເຮັດຫຍັງ.
ໂອ້ຍ ເຊື່ອງເຮັດບໍ່ຊ່າງເນາະ. ເບິ່ງ
ອາຍເດ້.
ໃຫ້ເຫັນກະເປົານຳກ່ອນ. ຍັງຊິເຊື່ອງອີກຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ. ຕັ້ງໄວ້ດີໆເນາະ.
ກະເປົາໃຫຍ່ແລ້ວ ມາແຕ່ວຽງ ກະເປົາໃຫຍ່ແລ້ວ.
ກະເປົາໃຫຍ່ແລ້ວ ມາແຕ່ວຽງ. ເຊື່ອງໄວ້ທາງນັ້ນ.
ກະເປົາໃຫຍ່ບໍ່ມີເງິນເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນອາຍວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອັນນີ້ບໍ່? ໂດຍ.
ໂອເຄ.
ເດີ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.
ໂອເຄ ອ້າຍບາດນີ້ເນາະ.
ກະເປົາໃຫຍ່ບໍ່ມີເງິນ.
ກະເປົາໃຫຍ່ແຫຼະ ຕຽມໄວ້ໃສ່ເງິນເດ້ນີ້. <laughs> ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ມີແຕ່ທາງບ່າວແສນຊິໄດ້ຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ ເພາະວ່າມື້ນີ້ກໍມາຮັບທາງອັນເວຽງເພິ່ນເນາະ ແລ້ວກໍຊິເມືອສົ່ງເພິ່ນຢູ່ບ້ານເພິ່ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເລື່ອງວຽກງານນີ້ກໍຖ້າຕິດຕາມໃນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ ທາງບ່າວແສນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ບອກເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ວ່າເປັນວຽກຫຍັງ ກໍຖືວ່າສຳຄັນກັບຊີວິດເອື້ອຍເພິ່ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ວຽກທີ່ວ່າທາງບ່າວແສນໃຫ້ເພິ່ນມາ ຖ້າວ່າບໍ່ຈຳເປັນ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ເຮົາກໍບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນມາດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຄື່ອງວຽກເຄື່ອງງານເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນກໍໄປເຮັດວຽກເຮັດງານ ຫາເງິນເນາະ ມາລ້ຽງຄອບຄົວເພິ່ນກໍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍມື້ນີ້ກໍສຳຄັນແດ່ ກໍເລີຍໃຫ້ເພິ່ນມາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍພົບພໍ້ກັນຢູ່ເຮືອນຊານຂອງທາງເອື້ອຍວຽງເພິ່ນເດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າວ່າຄລິບນີ້ທາງບ່າວແສນເວົ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ. ສຳລັບມື້ນີ້ອຳລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປກ່ອນແລ້ວ ໄປພົບພໍ້ກັນຢູ່ເຮືອນຂອງເອື້ອຍວຽງເພິ່ນເນາະ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.